ติดหนี้บัตรเครดิต ติดหนี้รถนะคะเราไม่ได้จ่าย สามารถยื่นกู้ซื้อบ้านได้ไหมนะคะ ตรงนี้เนี่ยก่อนที่ลูกค้าจะยื่นกู้ซื้อบ้านนะคะ อันดับแรกที่จะต้องทำเลยค่ะ ก็คือไปเช็คเครดิตบูโรก่อนนะคะ พอเช็คเครดิตบูโรเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทราบว่ารายการหนี้ของเราที่เป็นหนี้ปกติหนี้ค้างจ่ายมีรายการอะไรบ้างนะคะ เราเลือกที่เป็นหนี้ปกติเนี่ยก็ชำระให้ปกติคงเดิมนะคะ ส่วนหนี้ที่เป็นหนี้ค้างจ่ายไม่ได้ชำระนะคะ ที่เป็นหนี้บัตรหนี้รถนะคะ เราก็ต้องติดต่อเจ้าหนี้ค่ะ แล้วก็ดำเนินการใช้หนี้แล้วก็ขอใบยืนยันการปิดเขามาด้วยนะคะ เพื่อให้ระบบในเครดิตบูโรเนี่ยทำการปิดบัญชีให้เรานะคะ พอปิดบัญชีเสร็จเนี่ยแบงก์เขาก็จะดูว่ายอดเงินที่เราปิดกับตัวยอดรายได้ของเราเนี่ยค่ะ สอดคล้องกันไหมนะคะ กับที่มาของเงินที่เราเอาไปปิดนะคะ เร็วสุดเนี่ยที่สามารถยื่นกู้ได้นะคะ จะเป็นธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ ใช้เวลา 3 เดือนนะคะ ถ้าเกิด 3 เดือนเนี่ยยังไม่ได้แบงก์ก็จะพิจารณาเป็น 6 เดือน ถ้า 6 เดือนยังไม่ได้แบงก์ก็จะพิจารณาเป็น 1 ปีนะคะเขาใช้เกณฑ์อะไรในการพิจารณานะคะ ปิดหนี้แล้ว 3 เดือนกู้ได้นะคะ ก็คือหนี้ที่เราไปปิดมาเนี่ยต้องไม่เกิน 3 เท่าของรายได้สุทธิ ยกตัวอย่างเช่น เดือนมกราคมเรามีรายได้ 10,000 บาทนะคะ ไม่เกิน 3 เท่าของรายได้ก็คือ 30,000 บาท ถ้าเราไปปิด 29,000 บาท อันนี้ 3 เดือนกู้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเกิน 30,000 แบงก์ก็จะพิจารณาเป็น 6 เดือนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเกินไป 1 บาทนะคะ ก็จะพิจารณาเป็นให้รอ 6 เดือน แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งถ้าเกิดว่าใน เครดิตบูโรเราอะค่ะ ขึ้นว่าค้างจ่ายมากกว่า 300 วันนะคะ เกิน 2 บัญชีนะคะ ตรงนี้ต้องรอถึง 1 ปีเลย ไม่ว่าเราจะมียอดปิดเป็นกี่เท่าของรายได้นะคะ ก็ต้องรอ 1 ปีนะคะ แต่ถ้าเกิดกรณีมี ชำระล่าช้ามากกว่า 300 วัน 1 บัญชีก็ทำเรื่องขออนุมัติผ่อนผันได้นะคะ อันนี้ก็ยังใช้เกณฑ์ของไม่เกิน 3 เท่าของรายได้นะคะ อาจจะได้รับ 3 เดือนหรือ 6 เดือนได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สงสัยว่าเป็นหนี้สามารถกู้ซื้อบ้านได้ไหมนะคะ กู้ซื้อได้แต่เราต้องไปเคลียร์ทุกอย่างให้ปกติก่อนนะคะ ก็เป็นในเรื่องของระเบียบวินัยทางการเงินนะคะ ที่แบงก์ต้องการให้เราจัดระเบียบให้เรียบร้อยก่อนที่จะมีหนี้ก้อนใหม่นะคะ ถ้าใครมีประเด็นไหนสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ที่ 093-396-2949 ค่ะ สวัสดีค่ะ